สวัสดีนะครับแฟนเพจโอมมนต์ขลังนะครับแล้วก็แฟนเพจโอออนทัวร์นะครับ
ครับครับ ครับ
ผมโอสายเสก
ครับผมอาจารย์ต้นตีสูตรครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดบัวขวัญ
ครับใช่ครับ
นนทบุรี
นนทบุรีครับ
วันนี้นะครับเราก็เตรียมพระไตรมานะครับ
ครับ
มาสองชุดเลย
ครับครับ
นะครับมาร่วม กฐินพระราชทานเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ร่วมอนุโมทนารับบุญด้วยกัน
ได้ครับ
สำหรับวัดบัวขวัญนะครับเท่าที่ผมรู้มาแล้วก็สอบถามจาก ผู้รู้นะครับ เขาบอกว่าวัดนี้นะครับเกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็เดิมทีเดียวเป็นสำนักสงฆ์อยู่กลางท้องนานะครับ และ ที่สำคัญชื่อไม่ได้เป็นวัดบัวขวัญด้วยนะครับเป็น เขาจะเรียกว่าวัดสักแก่ แล้วก็มาถูกเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบัวขวัญนะครับเพราะว่า เจ้าของที่นะครับ ที่ถวายที่ให้วัดนะครับชื่อนายบัวนามสกุลฉุนเฉียว นะครับ แล้วอาจารย์ต้นรู้ไหมครับว่าที่นี่ก็เป็นวัดวัดหนึ่งที่มีเกจิอาจารย์สมัยก่อน มาเป็นเจ้าวาด
หลวงปู่แฉ่งครับวัด เฉลิมพระเกียรติวรวิหารท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดบัวขวัญนี้ขึ้นมาจากเงินบริจาคที่ดินครับ
ครับ ก็ นับว่า วัดนี้ก็เป็นวัดที่ถูกสร้างโดยเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดนนท์
ใช่ครับ
ก็ วันนี้นะครับก็บรรยากาศรู้สึกว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมแบบตั้งแต่
ใช่ครับชุ่มชื่นมากใช่ครับ
เช้าเลย ก็ดูสีหน้าทุกคนนะครับใน นี้นะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย
ถือว่าอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะครับก็มารวมอยู่ที่วัดบัวขวัญวันนี้เลย
ครับใช่ ใช่ครับถือว่ามารับพลังงานคลื่นพลังงานบวกรับพลังบุญบารมีด้วยกันร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันครับ
ครับสาธุสาธุครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับแฟนเพจนะครับ มาดูบรรยากาศกันสดๆกันไปเลย สังเกตนะครับ จะมีรอยยิ้มนะครับ ให้เห็นกันทุกคนเลย